ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น chapter ที่ 2 นะคะ เรื่องการเปรียบเทียบระหว่างโรคไม่ติดต่อแล้วก็โรคติดต่อเนาะ เราก็มาดูนิยามของโรคติดต่อเนาะ เมื่อกี้เราพูดถึงโรคไม่ติดต่อไปพอสมควรละ ต่อมาเป็นโรคติดต่อหรือโรคติดเชื้อ ก็คือเป็นโรคที่สามารถแพร่จากคนสู่คนได้ อาจจะโดยการสัมผัสโดยตรงกับผู้ป่วยที่ติดเชื้อ หรือว่าสัมผัสกับสารคัดหลั่งของผู้ป่วยที่ติดเชื้อนะคะ หรืออาจจะติดต่อโดยทางอ้อม โดยมีพาหะนำเชื้อ อย่างเช่นโรคไข้เลือดออกที่มียุงเป็นพาหะนำเชื้อเนาะ โรคอื่นก็อย่างเช่นโรคหัดหรือว่าโรคไทฟอยด์นะคะ ต่อไปโรคไม่ติดต่อแล้วก็โรคติดต่อเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ในแง่ของการติดเชื้อแล้วก็ความเสี่ยงของโรค ในด้านการติดเชื้อเนี่ยการเกิดโรคติดต่อเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับการปรากฏหรือการหายของโรคในกลุ่มประชากร หมายความว่าคนคนหนึ่งจะได้รับเชื้อหรือไม่เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับคนอื่นๆในกลุ่มประชากรด้วยว่าคนนั้นอื่นๆเนี่ยมีเชื้อหรือมีปฏิสัมพันธ์กับคนที่ติดเชื้อหรือไม่นะคะโรคติดต่อเนี่ยมีสาเหตุมาจากเชื้อชนิดเดียว ในขณะที่โรคไม่ติดต่อเนี่ยมีสาเหตุจากหลายสาเหตุนะคะ แล้วก็โรคไม่ติดต่อเนี่ยโดยทั่วไปจะมีระยะเวลาของโรคนานกว่าโรคติดเชื้อนะคะ โรคไม่ติดต่อโดยทั่วไปก็มักจะไม่เกี่ยวข้องกับคนอื่นๆนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมีการพิจารณาถึงปัจจัยทางสังคม ซึ่งมีผลต่อโรคไม่ติดต่อ ตัวอย่างเช่น ถ้าเผื่อว่าเพื่อนเราชอบกินอาหารที่ทำให้อ้วน แล้วก็มีภาวะน้ำหนักเกิน เพื่อนในกลุ่มก็อาจจะชอบกินอาหารที่ทำให้อ้วน เช่นเดียวกัน แล้วก็มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นไปด้วยค่ะส่วนความแตกต่างในแง่ของความเสี่ยงของโรคเนาะความเสี่ยงของโรคไม่ติดต่อ ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นกับลักษณะทางประชากร เช่น กรรมพันธุ์ อาหาร การออกกำลังกาย แล้วก็พฤติกรรมสุขภาพ ส่วนโรคติดต่อเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบจากลักษณะทางประชากรเหล่านี้ได้ แต่ว่าการที่จะติดเชื้อหรือไม่เนี่ยก็จะขึ้นกับความรุนแรงของเชื้อด้วย หรือปริมาณของเชื้อที่ได้รับ แล้วก็ระยะเวลาการติดเชื้อ รวมถึงชนิดของการสัมผัสค่ะ